สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะ วันนี้ก็มาเจอกันนะคะกับพี่เมย์สำหรับวันนี้นะคะ ก็จะมาแนะนำเครื่องล้างผักและผลไม้ด้วยโอโซนนะคะกำจัดยาฆ่าแมลงและแบคทีเรีย และก็ไวรัสออกจากผักและก็ผลไม้และเนื้อสัตว์นะคะ ทุกคนค่ะตัวนี้นะคะต้องบอกก่อนนะคะว่าเป็นอุปกรณ์ที่เหมาะสำหรับการทำความสะอาดผักและผลไม้ ที่เราซื้อตามท้องตลาดนะคะ เพื่อที่จะเอามาทำความสะอาดนะคะ เพราะว่าผักตามตลาดเนี่ยก็คือหลายคนนะคะเขาก็ใช้มือจับนู่นนี่นั่นตามภาษาแล้วแต่ละคนเขาจะเลือกใช่ไหมคะแต่เราก็ไม่รู้ว่ามือเขาเนี่ยมันเปื้อนอะไรบ้างถูกต้องไหมคะว่ามีเชื้อโรคไหมแบคทีเรียหรือเปล่าใช่ไหมคะแล้วก็ที่สำคัญเนี่ยพวกยาฆ่าแมลงนะคะที่อยู่ในผักและผลไม้นะคะและพวกสารเคมีนะคะที่อยู่บนผิวของผักและผลไม้เนี่ยเราอยากจะ พวกอยากจะทำความสะอาดใช่ไหมคะเราก็สามารถที่จะใช้ตัวนี้นะคะเป็นเครื่องล้างผักและผลไม้แล้วก็ล้างเนื้อสัตว์นะคะด้วยโอโซนนะคะตัวนี้เนี่ยเหมาะมากนะคะที่อยากจะให้ทุกคนได้ใช้กันนะคะเพราะว่ามีกระบวนการทำความสะอาดนะคะจากออกซิไดซ์นะคะก็คือจะมีสารเคมีที่ตกค้างจากเนื้อสัตว์นะคะที่เป็นแบบเนื้อดิบหรือว่าอาหารทะเลนะคะทำให้มันบริสุทธิ์นะคะภายใน 15-30 นาทีเนี่ยก็คือสามารถที่จะทำได้นะคะแล้วก็ผักผลไม้ส่วนใหญ่ที่เราซื้อจากตลาดเนี่ยก็คือจะมีสารเจือปนอยู่แล้วใช่ไหมคะอันตรายมากๆนะคะไม่ว่าจะเป็นแบคทีเรียนะคะไวรัสสารติดเชื้ออื่นๆนะคะเพียงแค่ล้างแบบล้างน้ำเปล่าธรรมดาเนี่ยเราอาจจะไม่สามารถกำจัดเชื้อโรคเหล่านี้ได้นะคะนอกจากนี้เนี่ยเปลือกของผักบางชนิดนะคะเช่นผักขมนะคะไม่สามารถเอาพวกสารเคมีเนี่ยอันตรายเนี่ยออกไปได้นะคะแล้วก็พวกแบคทีเรียออกไปได้เนี่ยเราต้องมีตัวช่วยนะคะเป็นเครื่องล้างผักแล้วก็ผลไม้ด้วยโอโซนค่ะ ค่ะที่สำคัญนะคะตัวนี้เนี่ยก็คือจะทำความสะอาดผักและผลไม้นะคะแล้วก็จะมีพวกน้ำยาล้างผักแล้วก็ผลไม้นะคะจะฆ่าเชื้อแบคทีเรียไวรัสเชื้อราแล้วก็เชื้อโรคอื่นๆนะคะที่อยู่บนพื้นผิวของรายพวกผักผลไม้อะไรอย่างเงี้ยค่ะเพื่อที่จะให้ปลอดภัยนะคะจากโรคที่เกิดจากอาหารนะคะและที่สำคัญนะคะตัวนี้ก็คือจะมีพวกเทคโนโลยีใหม่นะคะที่เป็นโอโซนโดยใช้เครื่องล้างผักเนี่ยก็คือสามารถที่จะล้างพวกสารพิษตกค้างหรือว่าสารเคมีตกค้างเนี่ยก็สามารถที่จะล้างได้นะคะออกแบบด้วย พวกการปฏิวัติพวกเทคโนโลยีโอโซนที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมนะคะกำจัดพวกแบคทีเรียนะคะไวรัสค่ะพวกยาฆ่าแมลงสารเคมีอื่นๆได้อย่างมีประสิทธิภาพนะคะ สำหรับใครนะคะที่บอกว่าอยากจะใช้อ่ะสามารถสั่งซื้อได้นะคะเป็นเครื่องล้างผักและผลไม้นะคะตัวนี้เนี่ยสามารถสั่งซื้อได้นะคะไม่ว่าจะสั่งพวก ทาง Shopee นะคะ Lazada หรือว่าทาง LINE Shop Dr. Green ก็ได้นะคะสามารถที่จะโทรเข้ามาสั่งได้นะคะที่เบอร์ 0926382229 หรือว่าจะเป็นเบอร์ 0926382366 นะคะหรือว่าจะทักไลน์นะคะ ID Line @drgreen นะคะแล้วก็ราคาไม่แพงด้วยนะตัวละ 3,700 บาทเท่านั้นค่ะสวัสดีค่ะ